ตอนนี้วัยของคนเนี่ยก็จะมีวัยเด็ก นะวัยเด็กนี่ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ15ปีเขาสมมุติเรียกว่าวัยเด็ก ยังไม่วัยรุ่นนะ ตั้งแต่แรกเกิดถึง15ปีเนี่ยเขาสมมุติเรียกว่าวัยเด็ก แต่ถ้าอายุ16ปีถึง25ปีเนี่ยเขาจะเรียกว่าวัยรุ่น พอผ่านวัยเด็กเข้ามาเป็นวัยรุ่นแล้วก็วัยกลางคน วัยกลางคนนี่ก็ตั้งแต่40ปีขึ้นไปก็เรียกว่าวัยกลางคนละ แล้วก็วัยชรา วัยชราก็คือ60ปีขึ้นไปเนี่ย นะเขาเรียกว่าวัยชรา อย่างผู้บรรยายนี่เขาจัดเป็นพวกวัยชราแล้ว เพราะเกิน60ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัยต่างๆเนี่ยเขาก็โลกเขาสมมุติกันขึ้นแล้วก็จัดแบ่งกันเป็นกลุ่มเพื่อให้เรียกง่าย อย่างพวกเธอทั้งหลายนี่ก็เป็นวัยรุ่นใครยังมีวัยเด็กอยู่ไหมครับไม่เกิน15ปีมีไหมยกมือที ทุกคนเกินแล้วใช่ไหม งั้นทุกคนเป็นวัยรุ่นใครที่อายุยังไม่ถึง25ปีมีไหมไอ้เกิน25ปีมีไหม นั่นแหละพวกเธอนี่ก็อยู่ในวัยรุ่นเพราะฉะนั้นวัยรุ่นเนี่ยมีลักษณะต่างๆเหล่านี้ต้อง ดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับ ยุคนี้เป็นยุคแห่งการสื่อสารเป็นยุคแห่งข้อมูล ข่าวสารและการสื่อ นะรวดเร็ว นะเป็นยุคแห่งความรวดเร็ว นะความรู้เร็วเดี๋ยวนี้ความรู้ทั่วโลกเนี่ยมันมาเร็ว สมัยก่อนนี่จะไปเรียนต้องไม่ได้ไปเครื่องบินนะ สมัยตอนนั้นอยู่ประถม2เนี่ย ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นนักเรียนอยู่ชั้นประถม2ก็จะไปเรียนประเทศอเมริกา โน่นต้องไปส่งลงเรือที่ท่าราชวรดิต เสร็จแล้วก็ลงเรือไปขึ้นเรือเดินสมุทรที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ไปประเทศสหรัฐอเมริกา มันยากสมัยนั้นไม่ใช่ยุค ข้อมูลข่าวสารและการสื่อมันยังช้า นะกว่าจะเดินถึงทางถึงก็เมาแล้วเมาอีกเมาเรือนะฮะ แต่ในยุคนี้ความรู้มันทันสมัย เรื่องมันเกิดที่อเมริกาเนี่ย เกิดวันนี้เดี๋ยวเย็นนี้ก็ได้รับแล้ว นะข้อมูลมันสื่อมาเร็วผ่านทางดาวเทียมเช่นเดียวกันเนี่ยเวลาเรื่องอะไรที่ไม่ดีหรือดีเนี่ยที่มันเกิดในเมืองไทยมันกระจายไปทั่วโลกเลย รวดเร็วมากเลย อย่างเมื่อเร็วๆนี้ที่เกิดไอ้คลื่นยักษ์นะทางปากใต้เนี่ย นะภาพข่าวมันออกไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วเลยเนี่ยมันเป็นยุคแห่งข้อมูลข่าวสารและการสื่อที่รวดเร็ว เป็นยุคแห่งการแข่งขันสูง วัยรุ่นสมัยนี้ต้องพัฒนาตัวเองให้ แข่งขันสู้เขาได้เพราะมันเป็นยุค ที่รวดเร็ว ในยุคแห่งการเรียนรู้ เป็นยุคที่ต้องเอาชีวิตรอด นะการที่เราจะมีชีวิตอยู่บนโลกเนี้ย ถ้าเราไม่ตามยุคถ้าเราหลงยุค เราอยู่อย่างยากลำบาก นะผู้ปกครองบางคนไม่เข้าใจหรอก นะเห็นลูกเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็อยากจะเอาลูกเนี่ยกลับไปดึงวัยของลูกกลับเป็นวัยสมัยพ่อแม่ยังหนุ่มสาวซึ่งมันคนละยุคคนละสมัยอันนี้ไม่ฉลาด นะพ่อแม่ที่ฉลาดเนี่ยสมัยนี้มันเป็นยุคของข้อมูลข่าวสารและการสื่อที่รวดเร็วนะวัยรุ่นเขาจะต้องติดตามเขาจะต้องเอาตัวอยู่รอดต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่ฉลาดเนี่ยเขาจะปรับตัวเอง ให้เข้ายุคกับลูกได้ <laughs> นะแล้วลูกก็จะมีความสุขคือพูดอะไรเป็นภาษาเดียวกัน อย่างนี้ลูกก็จะมีความสุข นะแต่พ่อแม่ถ้าไม่ฉลาดก็สร้างปัญหาให้กับลูก ซึ่ง ถ้าเกิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยครอบครัวก็ไม่สุขนะครับ สรุปแล้วยุคนี้เป็นยุคพุทโธโลยีเป็นยุคแห่งการตื่น ขึ้นของศาสนาพุทธ ทำไมบอกว่าตื่นขึ้นของศาสนาพุทธเพราะว่าข้อมูลข่าวสารและการสื่อมันรวดเร็วเดี๋ยวนี้พระไตรปิฎก40 กว่าเล่มเนี่ยนะ มันลงอยู่ในซีดีแผ่นเดียว สมัยก่อนเนี่ยไปต้องแบกกันหนักมากเลยเดี๋ยวนี้เอาไปแผ่นเดียวเบาๆเลยไปเปิดที่ไหนก็ได้ไปก๊อปปี้ก็เร็วมากเลย เห็นไหม เมื่อยุคไฮเทคของไอ้เทคโนโลยีมันเกิดขึ้นเราก็เอาไอ้ ความรู้ในด้านศาสนาเนี่ย เผยแพร่เข้าไปทาง อินเทอร์เน็ตมันก็ออกไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว นะอย่างกลุ่มกัลยาณธรรมที่ทำกันในเดี๋ยวนี้การบรรยายวันนี้ก็เหมือนกันก็จะใส่เข้าไปในเว็บไซต์มันก็จะออกไปทั่วโลกนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยยุคนี้วัยรุ่นต้องตื่น นะต้องตื่น ต้องไม่งมงายและต้องใสสะอาด ฟังให้ดีนะวัยรุ่นยุคนี้ต้องเป็นผู้ที่ตื่นคือรู้เท่าทัน นะอย่าไปหลง เสพไอ้สิ่งที่ไร้สาระ ต้องรู้เท่าทันนะต้องตื่นเนี่ยต้องรู้เท่าทันขณะเดียวกันต้องไม่งมงาย เพราะสมัยนี้เกิดความงมงายมาก นะวิทยวัตถุยิ่งเจริญเท่าไหร่เนี่ยจิตของคนโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยตกเป็นทาสของวัตถุ ของไอ้สิ่งต่างๆที่โลกเขาสร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราเป็นวัยรุ่นเราจะต้องรู้เท่าทันเลือกเสพเลือกบริโภคแล้วเราจะไม่ตกเป็นทาส ของคนอื่น นะการค้าขายในยุคนี้เนี่ยถ้าอยากจะค้าขายแล้วมีเงินอย่างเดียวนะไม่คิดถึงเรื่องอะไรนะค้ากับวัยรุ่น ขายกับวัยรุ่นเพราะวัยรุ่นแกไม่ค่อยมีสติ นะไม่ค่อยรู้เท่าทัน มีอะไรแกมีหน้าที่ซื้อแกก็ซื้อมาบริโภคมาเสพนะตามอารมณ์อยาก เนี่ยเพราะฉะนั้นหลายกิจการหลาย ธุรกิจเนี่ยจึงหันมาค้ากับพวกวัยรุ่น นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าวัยรุ่นถูกหลอกครับ <laughs> หลอกให้บริโภคโดยมันไร้สาระไม่ทำให้ชีวิตงอกงาม ด้วยเหตุเนี้ยที่มาบอกในวันนี้ก็อยากจะให้ วัยรุ่นของโรงเรียนวัดบวรนิเวศเนี่ย รู้เท่าทัน สิ่ง ที่อยู่รอบตัวที่มาทำให้เราตกเป็นทาสเนี่ย นะถ้าเรารู้เท่าทันเราก็เลือกเสพเลือกบริโภคแล้วเราก็จะไม่เป็นเครื่องมือเราก็จะไม่ถูกหลอกนะเจตนาที่มาพูดในวันนี้ก็คืออย่างนี้ ทีนี้ทำอย่างไรจึงจะมีชีวิตอยู่รอดและปลอดภัย อันแรกที่จำเป็นจริงๆก็คือว่า ต้องพัฒนาปัญญา ให้สูงที่สุดเท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้ ปัญญาในที่นี้เรียกว่าอะไรก็คือ ปัญญา IQ อะนะ เรียนเพื่อทำให้ IQ ของเรามันสูงขึ้น ปัญญาตัวนั้นที่เราจำเป็นจะต้องศึกษาค้นคว้า นะให้มากที่สุดเท่าที่ความสามารถ นะของเราจะทำได้ ทำไมจึงพูดเช่นนี้ก็เพราะว่ามันเป็นยุคแห่งการ สื่อสารมันเป็นยุคแห่งการแข่งขัน ถ้าเราไม่ฉลาดเราตกเป็นเบี้ยล่างเราตกเป็นทาส เป็นเครื่องมือของคนที่ฉลาดกว่า ด้วยเหตุนี้ พวกครูบาอาจารย์ที่ สายตายาวไกลก็จึง ปกป้อง นะมันเป็นคุณธรรมของครูบาอาจารย์นะคุ้มครองศิษย์ นะลูกศิษย์เนี่ยไม่ให้ตกเป็นทาสไม่ให้ตกเป็นเบี้ยล่าง นะของ ผู้ที่มีปัญญาเหนือกว่า การที่ไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของผู้ที่มีปัญญาเหนือกว่าก็คือต้องพัฒนาลูกศิษย์ให้มีความฉลาด หรือความปราดเปรื่องของสมอง นะที่เราเรียกว่า IQ เนี่ยIQ มันย่อมาจากคำว่า Intelligent Quotient นะย่อมาจากคำว่า Intelligent Quotient เดี๋ยวจะบอกว่าพัฒนายังไงนะฮะ IQ ตัวนี้จำเป็นเพราะมันเป็นการแข่งขันเราจะอยู่รอดในสังคมได้ต้อง IQ สูง เราจะมีงานทำต้อง IQ สูง เพราะฉะนั้นเยาวชนพึงสำเนียกไว้ว่า ตรงนี้สำคัญนะครับ เราต้องเรียนหนังสือเพื่อให้รู้ นะวิชาการต่างๆเมื่อเรา IQ สูงเมื่อเราจบไปแล้วเนี่ย ใครจะไปทำงานหรือใครจะไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นไปในสถาบันการศึกษาที่สูงเราก็ ใช้